ครับตามที่ปัจจุบันมีบุคคลนะครับนำภาพหรือคลิปของตัวเองในลักษณะลามกอนาจารนะครับ เอ่อ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผ่าน เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะครับหรือกลุ่มลับที่มีการเก็บเงินค่าสมาชิกนะครับแล้ว ผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ย ได้รับผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือสิ่งอื่นใด นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการ จับกุมปราบปรามมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ยังมีผู้ที่ละเมิดนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเรียนถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับในการกระทำการดังกล่าวนะครับอย่างแรกเลยนะครับ จะเป็นในเรื่อง ประสงค์แห่งการค้านะครับผลิตหรือเผยแพร่สื่อลามกอนาจารนะครับซึ่งอันนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดเจ็ดนะครับมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับนอกจากนั้นเนี่ย อาจจะผิด ในเรื่องการนำเข้าข้อมูล สู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะลามกนะครับและประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่อนุสี่มีอัตราโทษจำคุก ไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับส่วนในกรณี ครอบครองสื่อลามกถ้าเป็น สื่อที่เป็นบุคคลอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย ไม่ผิดนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่หากครอบครอง สื่อลามกเด็กนะครับหรือที่ต่างชาติเรียกว่า Child Pornography นะครับอันนี้จะเป็นจะมีอัตราโทษนะครับตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเจ็ดทับหนึ่งนะครับมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึง Sex Creator หรือ Pornhubber นะครับตามที่เรียกกันนะครับก็ หรือผู้ที่คิดอยากทำเนื้อหาที่มีลักษณะลามกนะครับแล้วก็ไปนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อหวังผลทางการค้าหรือประโยชน์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องในตัวเงินหรืออย่างอื่นเนี่ยนะครับ คือนอกจากในแง่กฎหมายที่ท่านอาจจะถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะครับขอให้คิดถึงอีกแง่หนึ่งคือแง่การใช้ชีวิตนะครับวันนี้ท่านถ่ายนะครับวันนี้ท่าน นำภาพนำคลิปตัวเองเนี่ย สู่โลกออนไลน์นะครับซึ่งมันจะไม่หายไปไหนครับมันจะวนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ วันใดวันหนึ่งที่ ท่านออกจากวงการนี้ไปนะครับหรือท่านไปมีครอบครัวครับหรืออนาคต อาจจะมีบุตรหลานเนี่ยมาเห็นคลิปเห็นภาพเหล่านี้นะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือตัวท่านและบุคคลรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนอย่าหวังแก่เงินนะครับมันจะตามหลอกหลอนไปตลอดไปนะครับซึ่งถ้าหากพี่น้องประชาชนพบเห็นการความผิดนะครับสามารถแจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าเก้าเก้านะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบคุณครับ